ไปไหม
ไปทางไหน
นู่นตรงไปเลย ไปทางนู้นเลย เออ ไปเลย ระวัง เออ ไปเลย ระวังรถนะ เออ ตรงไปเลยนะ มันอยู่ร่อง เดี๋ยวระวัง ระวัง โดนรถเขานะหนุ่ม เออ อะไร รถออกไม่ได้เหรอ ไปเลย ตรงไปนู้นเลย กลับถูกไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
ฮะ
อะไรนะครับ
กลับถูกไหม ไป ไปเลย
ถูกครับ
ฮะ
ถูกครับ
โอเค อ่ะ ได้ ไกลอยู่นะ ไหวไหม ให้ลุงช่วยไหม เออ ลุงก็งงอยู่ว่ารถลุงจอดอยู่ไหนเนี่ย ไปเลย เรื่อยๆ กลับไปให้ลุงไปส่งไหมเนี่ย ได้อยู่เหรอ
ได้ครับ
ไป ไประวังรถเขานะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้